ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะคะ 25 กรกฎาคม 2568 นะคะ ก็มีเอฟซีผู้เพิ่นมีโชคขอรอแค่แลเล็กๆน้อยๆนะคะ เพิ่นเคยทำบุญหรือว่าบ่มีโชคแต่เพิ่นเฮ็ดด้วยใจนะคะ เพิ่นก็ร่วมมาคือเก่าค่ะ รายชื่อรายเสียงก็แตงโมยิ้มเพิ่นเอาขึ้นคือเก่านะคะเนาะ
ครับ
พร้อมกับนาคน้อยของคุณเอมมี่ มื้อเช้านี้ก็ถวายพวงมาลัยนี่ค่ะ พวงมาลัยสวยงามสวยงาม พร้อมกับแบรนด์รังนกสองถาด
โอ้ สองตะ ครับผม
ของ
คุณเอมมี่
ของคุณเอมมี่นะคะ ดอกไม้ ให้ว่านาคน้อยเอาขึ้นให้แล้ว แล้วปู่ก็จำ แม่ครูก็จำบ่ได้ แตงโมจำได้บ่ แล้วว่าให้เท่าใดก็ให้เอมมี่ เบอร์คิวที่ 90 ถึง 70 นี่แหละ
จ้ะ
ค่ะ แต่สิเบิกลูกหลานก็เบิกได้หน่อย ปู่ว่าได้ก็แล้วแต่บุญเฮานะคะ การสะสมสร้างบุญ ผู้ลางคนว่าเฮ็ดบุญมาตลอดก็คือบ่ได้ค่ะ ห่าเทื่อก็บ่ทันถึงคิว ปู่ว่าห่าเทื่อตกไปคิวที่ 70 90 จังซี้
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือคำปู่เว้าเนาะ เพิ่นให้เป็นปัญหาเนาะ ก็คิวที่ 70 90 นี่ล่ะ ปู่ว่าก็ต้องรอจักหน่อย สิให้ได้ดังใจก็บ่ได้ มันก็มียามโชค ยามบ่โชค ยามได้ ยามเสียจังซี้เนาะค่ะ ต้อง
ครับผม
พยายามทำใจ ปู่ว่าก็คันว่าเฮาบ่ได้ เฮาก็หยุด ปู่ว่าก็คือพักซะก่อน พักทำบุญซะก่อนว่าซั่น ละว่าให้สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ ปู่ว่าค่ะ แม่ครูก็มีโอกาสนะคะ ว่าง แม่ครูก็ได้ไปวัด ก็ไปเห็นสองวัดนะคะ วัดตาผาขาวนะคะ อยู่ทางวัดพระเจ้าใหญ่ผือบังนะคะ พระเจ้าใหญ่ผือบังค่ะ เพิ่นบูรณะหลายอย่าง สิไป อันเนี้ย อันหนึ่งก็วัดปู่ตาผ้าขาว อยู่ทางอำเภอบ้านไผ่นะคะ
อ๋อ อำเภอบ้านไผ่
เมืองเก่าผือบัง ปู่ไปทักท้วงอยู่ มื้อนี้ล่ะเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นมีอันของเก่าแหม เยี่ยมมันคือจั่งหลักบ้านหลักเมืองแหม หนักๆ มันแหม เพิ่นพระอาจารย์ว่าผู้ใดเอาไปก็บ่ได้จังซี้นะ
ครับ
เอาไปเพิ่นไปขอเลขขอเบอร์ แต่ว่าก็ได้กลับมาส่ง เอามาไว้หม่องเก่า เพราะว่ามันเป็นของเก่าเพิ่น ก็ที่เพิ่นขุดขึ้นมา
ครับผม
มันเป็นวัดเก่าเลยเด้ค่ะ แม่ครูไป มันมีของดีหลาย ปู่ว่าทรัพย์สมบัติก็หลาย เพียงแต่ว่าสิเอาได้บ่ได้ก็แล้วแต่บุญ แต่ว่าสำหรับปู่ว่าแม่ครูสิได้ไปอีกอยู่ ว่าสิได้ไปรำถวายอยู่ว่าซั่นกับพ่อสมจิต ค่ะ ก็เลยไปบอกไปกล่าว ตัวใดที่แม่ครูขอปู่ไว้จั่งเว้ากัน ใกล้ๆ มื้อพุ้นละ ให้เสี่ยงซะก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
เสี่ยง ความฝันซะก่อน เพราะว่าไปบนไว้ คันได้สำเร็จแม่ครูก็สิไปรำถวายพร้อมกับเฮ็ดต้นผ้าป่า ไปร่วมบุญ เพราะว่าผู้ใดไปขออิหยังก็สำเร็จอยู่วัดนะคะ
ครับผม
อยู่วัดผือบัง วัดปู่ใหญ่เพิ่นว่า
วัดผือบัง
วัดพระใหญ่ เออ นี่เพิ่นเขียนว่า วัดพระเจ้าใหญ่ผือบัง เนี่ยเพิ่นว่าพระเจ้าใหญ่
จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ จังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่นี่นะคะ
ครับผม
วัดพระเจ้าใหญ่ผือบังนั่นนะคะ ค่ะ คือกับแม่ครูไปมันนกหลายๆนะ มีนกมีปลา
ครับผม
อยากให้ไปทีมงานเฮาไปคือสิม่วน เอาเหรียญหยอดเด้เยี่ยม เอาเหรียญหยอด อัน
อาหารป่าไหลมา
แม่น อาหารป่าไหลมา อันนั้นละ 10 บาท 10 บาทนะ แม่ครูไปเฮ็ด 60 ค่ะ
ค่ะ
ลงเฮ็ด 60 บาท แล้วก็หยอด หยอด หยอดลง
ครับผม
ไป เอาไปครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงนกจังซี้นะค่ะภาพที่สวยงามไป
ครับ
เพิ่นเฮ็ดดีอยู่ แล้วเราก็ไปกราบพระเจ้าใหญ่นะคะ ปู่อยู่หั่น แม่ครูไปนั่งลงดังตึงมันหนึ่งแม่เยี่ยม
โอ้ครับผม
บาง ปู่ว่าบ่จักติหม่องหั้นหม่องของดีอยู่หั่น
ค่ะ
แต่ว่าเฮียนก็ตกใจค่ะ ไปกราบ ไปถือว่าไปทำบุญ ไปเห็นหลายอย่าง ปู่พาไปเบิ่ง
ครับผม
ค่ะ พาไปเบิ่ง ปู่เพิ่นก็เห็นเพิ่นทางในของเพิ่นเนาะ
ครับ
เฮาก็บ่รู้ดอก เฮาก็เป็นคนธรรมดา เฮาก็เป็นผู้วิเศษ <laughs> แต่ว่าตามที่ปู่เพิ่นทักอะนะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย เขาท้วงว่า อันมาแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องมาแล้วแม่ครูคือผู้งามแท้ ว่าซั่น แต่พัดพอเห็น หัวแต่เห็นวัดนี่ล่ะ ย้องแม่ครูผู้งาม
<laughs>
ค่ะ
ปู่เราเลยว่า เขาเห็นทางใน เขาบ่เห็นทางนอก เราเลยว่าจั่งซี้ล่ะ ค่ะ แม่ครูก็ให้กำลังแรงใจนะคะ เอฟซี อยู่คู่มื้อนี่ล่ะค่ะ เหตุการณ์บ้านเมืองก็วุ่นวี่วุ่นวายเนาะ
ค่ะ
แม่ครูก็ว่าคันนั้นแม่ครูก็สิขอปู่ ขอปู่ให้ปู่ออกมาเว้าจักหน่อย
ครับ
ให้ธรรมะให้เอฟซีเพิ่นมีกำลังแรงใจต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะคะ ผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะ ผู้ประสบภัยค่ะ ทางจะเป็นทางอุบลหรือว่าศรีสะเกษจังซี้นะคะ
ครับผม
ลูกหลานปู่ตา ลูกหลานปู่ของเฮาอยู่ทั่วโลกเนาะค่ะ
ครับ ทั้งศรีสะเกษก็หลาย
แม่น เขาเจ้าก็ทักมาว่า โอ้ย ไกล แต่ว่า
ศรีสะเกษ
ปู่เอ้ย รักสงรักษาลูกหลานเด้อ จังซี้นะ เขาอยากได้กำลังแรงใจจากปู่จังซี้นะ
ครับ
ได้ฟังเสียงปู่บ่แน่ มื้ออื่นแม่ครูลองถามปู่เบิ่งก่อนเนาะค่ะ มื้ออื่นมื้อฮือหาปู่ลาวลงให้ก็ยังรอฟังนะคะ รอติดตาม
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็บ่มีหยังนะคะ สินำมาฝากมาต้อนก็มีแต่กำลังแรงใจนะคะ แล้วก็
ครับ
ขอปู่เนาะค่ะ ส่วนบุญที่ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกัน ก็เป็นผลบุญให้ค้ำบ้านค้ำเมืองเด้อปู่ อย่าให้เมืองไทยได้วุ่นวี่วุ่นวายหลายหั้นนะให้พอหนักเป็นเบาเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ได้แต่อธิษฐานซอยกัน
ให้รอดพ้นไปด้วย
ค่ะ รอดพ้นสิ่งที่บ่ดับบ่ดี ภัยพิบัติตามมา จังซี้ล่ะค่ะ มีแต่บ้านเมืองให้ปู่อธิบายมันจังสิเข้าใจ
ครับ
ค่ะ คือเฮาเฮ็ดถูกเฮ็ดต้อง บ้านเมืองก็อยู่ซุ่มกินเย็นจังซี้ล่ะ ค่ะ คันเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องบ้านเมืองก็เดือดร้อน ร้อนเป็นไฟจั่งซี้แหละ
อา ครับ
ค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างคือปู่เพิ่นเว้า เพิ่นให้คติธรรมสอนใจลูกหลานนะคะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็บ่สามารถสิไปแก้ปัญหาอิหยังได้ดอก แต่ว่าเฮาอยู่แนวหลังนะคะ
ครับ
คือทหารเพิ่นอยู่แนวหน้าค่ะ เฮาก็ให้กำลังแรงใจทหาร พวกหน่วยราชการที่เพิ่นรับผิดชอบหน้าที่ค่ะขอให้เพิ่นแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ครับ
จากภยันอันตราย ขอให้คุณปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ครับ อืม
<laughs> อันแม่ครูบอกว่าพระ ให้คุณพระคุ้มครอง ปู่ว่าแต่พระก็คุ้มครองเจ้าของบ่ได้
<laughs> ครับ
นั่นล่ะค่ะ
ทหารก็คือรั้วของชาตินะครับเป็น
ค่ะเป็นรั้วของชาติ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ พวกอยู่แนวหลังก็ได้
ครับ
ค่ะ ปุถุชนคนธรรมดา ทีมงาน ลูกหลานปู่ตา ขอไหว้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะ ปู่ซอยดลบันดาลเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัย ซุมทหารเทิงหน่วยราชการที่เพิ่นกำลังรับผิดชอบ ขอให้เพิ่นแคล้วคลาดเด้อปู่เด
ครั้บ
อภัยพิบัติต่างๆ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
ค่ะ ขอให้กำลังแรงใจ ลูกหลานเทิงอยู่ไกลเนาะค่ะอยู่ไกล
บ้านที่ใกล้ๆนะครับใกล้แดน
อยู่ไกลนั่นแหละที่ประสบอุบัติเหตุ
อืม
ประสบอยู่เดี๋ยวนี้ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะค่ะ โอ้ย ได้ฟังข่าวเมื่อคืนนี่ก็เป็นตา
เห็นเพิ่นอพยพเนาะขี่รถอีแตกอีแตนแก่ของ <laughs> อืมครับ
เทิงผู้เฒ่าเทิงเด็กน้อย เทิงเด็กน้อย 2 ขวบก็แม่น
แม่นครับ
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะคะ ก็หยิบจับ แม่ครูก็บ่ทันไปหยิบเนาะค่ะแต่ว่า
ครับใครครับ
เยี่ยมแม่ครูไปเห็นเลข
ครับ
06 แหม
เออ
บ่รู้ว่าได้ไปขึ้นเงินได้แหม
ที่
อันแต่ 16 มิถุนาหั่นว่ะ
<laughs> แม่นสิมาอีกแล้วติ
อืม
ว่าสิมาอีกแล้วติเยี่ยม นี่แหม
<laughs> โอ
จั่ง้ใดไป เอ้า บ่ทันไปขึ้นเงินเบิ่งดูว่าซั่นเลยไปตรวจเบิ่งเนี่ยบ่ทันไปขึ้นเงินหมด
ปาด ตั้ง 8ใบตัวนั้น
เออ แม่น ชุดละสองใบนี่ค่ะ
แม่น ยิ้มแต่ว่าปู่ว่าแม่ครูหยิบถืกแล้วเด้
ครับ
เออ แต่ว่าหยิบถืกแล้วว่า
ค่ะแล้วว่าหยิบถืกแล้ว
<laughs> สิไปหยิบตัวนี้แล้วซั่น
เอ
ค่ะ
เนี่ยเด้อค่ะ
ค่ะ
อสาธุสาธุ
เนี่ยงวดถืก แต่ว่าบ่ทันไปเอา
ครับแต่งวด
บ่ขึ้นเงิน
งวด 06นะครับ
ค่ะ
เออ สิไปถามปู่อยู่ว่าขึ้น
ครับ
สิไปขึ้นเงินปู่สิหยิบตัวใดนี่ บ่แม่น
ครับ
ว่าละกระตุ้นติ มื้อวานแม่ครูไปซอกกระเป๋า
ค่ะ
06 มันถืกตัวนี้อันดอก ก็เลยไปตรวจเบิ่งว่ามันมีรางวัลว่าสิถิ่มอะนะ
เออ อ่า
ค่ะ
ที่แท้มัน 06 บ่ทันไปขึ้นเงิน
เออ ครับฟ้าวไปขึ้นซะกันนะจะเรื่องอีก
ก็สิซอกกระเป๋า ฮู้จักบ่ปู่ เงินมันหมด
อ่า
ปู่เลยว่า อันนี้ได้เงินหมดก็ไปเอาตัวนี้ เงินเธอสิ
เออ
เงินเราสิวางสิ
ค่ะ
อาจจะกระตุ้นก็ได้นะครับเนาะ
เนาะ
ค่ะ
แม่น นี่ละบางสิ่งบางอย่างปู่เราบอกตรงบ่ได้ หาเทื่อ
ค่ะ
ก็เฮ็ดแผลงๆ เอ้า เว้าเรื่องมื้อเช้าเยี่ยม
ครับ
ยิ้มว่าแลกเงินได้แม่ครู 1,000 แม่ครูก็เด้ให้ยิ้มแล้วเด้กระเป๋าแม่ครูก็พายต่างหากกันแหม
ครับ
กุญแจก็อยู่ในกระเป๋าอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซูนบ่ได้หยัง รถบักเบนซ์เนี่ย
ค่ะ
อันแม่ครูยืนอยู่ไกลๆพุ่นน่ะตีไฟพาบพาบพาบแต่ว่ากระจกบ่บานเนาะเด้
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยบอกพวกนี้เหลียวเบิ่งแต่ว่าพวกนี้เหลียวเบิ่งบ่ทัน
บ่ทันครับยืมบ่ทัน
ค่ะ
คือเพิ่นขึ้นสองภาพ
อ
ค่ะ
มีแต่แม่ครูเหลียวเห็นเอ้ารถคือไฟขึ้นภาพภาพจังซี่กุญแจก็คือบ่ได้นั่นมัน
ืม ครับผม
นี่แหละอันนี้ก็บ่แน่เด้อค่ะเด้อ19ตัวเดียว19คือมื้อแลงก็บ่ซัก
น่า <laughs> มันสิเป็นแนวทางครับเขาบ่แรง
ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้ออันนี้ให้เป็นแนวทางบ่ให้เป็นงมงาย
ครับผม
ค่ะ
ก็อันนี้เว้าให้เหตุการณ์ให้ฟังเนาะก็สิมี19มื้อนี้ปู่ว่ามี19ปู่บ่เว้าแต่ว่าปู่เว้าว่าอย่าลืม97เด้อตอนเพิ่นลง
ค่ะ
ครับผม
อย่าลืม97เด้อปู่ว่าแต่ว่าที่เพิ่นให้ FC ว่าน้ำบักพร้าวหวานนี่
ค่ะ
เอมมี่บ่ให้คุณเอมมี่บักพร้าวเอามาถวาย90หน่วย
ค่ะ น้ำมะพร้าวหวาน
ถวาย90ถุงจังซี่นะ
ค่ะ
ถุงละ70บาท
ค่ะ
เราว่าถุงละ70อย่าลืมเด้อค่ะเด้อมีแค่นี้
อืมสาธุสาธุครับ
มื้อนี้เป็นให้เป็นแนวทาง
ครับ
ค่าอาหารการกินนะคะหยอดนะคะคือหยอดบ่ให้เดือดร้อนเจ้าของหลายหยอดได้เท่าใด
ค่ะ
แม่นครับ
ก็เอานะคะพอได้อยู่ได้กินนะคะเนาะ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ค่ะขออวยพรให้ FC สุผู้สุคนแคล้วคลาดปลอดภัยภยันอันตรายต่างๆขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
เพิ่งได้มาพูดคุยกับ FC ค่ะ ค่ะสวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกๆคนค่ะ ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ 25เลยเนาะค่ะ25 กรกฎาคม 2568 ค่ะ FC ค่ะ เราค่อยค่ะกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ FC ที่ยังบ่มีโชคเนาะค่ะก็ให้กำลังแรงใจค่ะสุผู้สุคนค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมค่ะค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ค่ะ ปู่สันน้ำมะพร้าวกับปู่บอกว่าหวานหวานเนาะค่ะหวานคักหวานแน่ว่าซั่นว่า ค่ะค่ากับข้าว ค่ะให้ FC ค่ะ โชคๆมันๆค่ะทุกผู้ทุกคน ค่ะสำหรับ FC บอกว่าค่ะโซฮอดมือเนาะค่ะเลขก็หลายตัวค่ะก็เป็น FC ของแตงโมเนาะค่ะผ่านมาทางช่องแตงโมค่ะ ค่ะก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทางช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางค่ะ FC บางคนก็ขอค่ากับข้าวกับน้ำค่ะบางท่านก็บ่เข้าใจเนาะค่ะถ้าว่ามันหลายโตเฮาก็เลื่อนผ่านเอาเนาะค่ะสำหรับ FC ที่ว่า ทางช่องเฮาค่ะเขียนหลายโตเพราะว่าทางช่องก็ให้ค่ากับข้าวกับน้ำค่าน้ำมูกน้ำมัน FC ค่ะ ค่ะ FC เฮาก็ พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ค่ะแตงโมก็ขึ้น ขันของคุณออนิชาแล้วก็ของ FC ทางพูนเนาะค่ะทางต่างประเทศแล้วก็ทางต่างจังหวัดค่ะที่ฝากแตงโมมาเนาะค่ะสำหรับ FC ที่ให้แตงโมถวายพวงมาลัยเนาะค่ะแก้บาแก้บน ค่ะ สำหรับ FC ที่ให้ถวายพวงมาลัยแก้บาแก้บนก็คือมื้ออื่นเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แม่ครูก็เพิ่งกลับมาค่ะ แล้วก็มื้ออื่นค่ะ แตงโมก็จะขึ้นถวายให้สำหรับ FC ที่แก้บาแก้บนเนาะค่ะ ของคุณที่อิหยังเนาะค่ะ อยู่ทางต่างจังหวัดค่ะ เดี๋ยวแตงโมจะถวายปู่ให้ค่ะ ค่ะ เจ๊ก็อย่าลืมเนาะค่ะ ค่ะ กับข้าวกับน้ำมื้อนี้ปู่สันน้ำมะพร้าวบอกว่าหวานหวานค่ะ FC เฮาก็พินิจพิจารณาเอาค่ะ ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางค่ะ เฮาก็หยอดไปทีละหน่อยเอาเนาะค่ะ สำหรับค่ากับข้าวกับน้ำค่ะ ค่ะ ให้ FC ทุกๆท่านโชคๆ หมานๆ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ